สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแห่งความรักค่ะ แม่ครัวห่างหายกันไปนานเลยนะคะ วันนี้ค่ะวันวาเลนไทน์ เพราะฉะนั้นเราจะมีเมนูพิเศษที่ทำได้ง่ายๆ ทำที่บ้านค่ะ วันนี้โอกาสพิเศษใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีการปาร์ตี้สังสรรค์กันเล็กน้อย วันนี้แม่ครัวเตรียมเมนูนี้ค่ะ เมนูสเต็กค่ะ สเต็กหมูนะคะ ทานกับไวน์แดงนะคะ ทำกันง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ เรามาดูเมนูเห็ด เห็ดผัดเนยกันนะคะ มาดูวิธีทำเลยค่ะ เอาเนยใส่ลงไปนะคะ พอกระทะร้อน ง่ายๆค่ะ ก็เจียวกระเทียมนะคะ แล้วก็เอาเห็ดไปผัด เป็นเครื่องเคียงค่ะ ไว้ทานกับสเต็กนะคะ หอมแล้วนะคะ หอมฉุยเลย พอกระเทียมเหลืองนะคะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันแค่นี้ค่ะง่ายๆ เพราะว่าเนยมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะคะ ผัดให้สุกค่ะ ต่อไปเราจะมาย่างสเต็กนะคะ เมื่อเราหมักให้เข้าที่แล้วนะคะ เราก็ง่ายๆค่ะ เราก็ใช้กระทะย่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มาดูเลย เตาร้อนแล้วนะคะ ย่างทีละสองชิ้นก็ได้ค่ะ นี่ ค่อยๆย่างนะคะ ไฟอ่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาสเต็กของเรา ง่ายๆนะคะ เราก็มาจัดใส่จานค่ะ ในจานก็จะมีเห็ดผัดเนยนะคะ แล้วก็มีสลัดนะคะ สลัดเป็นผักกาดแก้ว มะเขือเทศ แล้วก็ข้าวโพด เมนูง่ายๆแค่นี้นะคะ เราก็เอามาจัดใส่จานได้เลย นี่ค่ะ แค่นี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูง่ายๆสำหรับวันพิเศษของเราค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ สวัสดีค่ะ